การฝึกวิปัสสนากรรมฐานนะคะการพยายามเจริญสติเนี่ยนะคะจะช่วยให้เราสุขภาพร่างกายดีขึ้นได้ดีขึ้นอย่างไรนะคะเช่นนะคะเรานะคะปกติเราเคยชินกับพฤติกรรมนะคะเช่นนั่งนานๆนะคะนั่งแล้วไม่ยอมลุกอย่างเงี้ยอาจจะปวดแบบบางทีเป็นกระดูกสันหลังทับเส้นประสาทก้นกบอะไรต่างๆนานาแบบเนี้ยนะคะยืดไปหมดเลยเอ็นยึดไปหมดเลยนะคะแล้วบางทีเนี่ยนะคะพี่มิ้นเคยรู้จักพี่ท่านหนึ่งเดินไม่ได้เลยนะคะเนี่ยมาจากตรงนี้แหละนะคะมาจากการที่ <coughs> นะคะนั่งนานๆนะคะตรงเนี้ยนะคะมันจะฟื้นฟูยากนะคะพอเรารู้ปุ๊บนะคะพอเรารู้ปุ๊บเราก็นะคะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะคะเพราะว่าการเจริญสติเนี่ยคือมันพยายามที่จะกลับมารู้กายใจอยู่ตลอดเวลาพอเห็นแล้วเฮ้ยพฤติกรรมเดิมมาอีกแล้วความเคยชินมาอีกแล้วนะคะเราก็คอยเตือนตัวเองเฮ้ยนั่งนานไปแล้วนะมันปวดขึ้นมาแล้วอย่าฝืนนั่งนะไปเดินหน่อยอย่างเงี้ยนะคะและก็บางอย่างนะคะเช่นโรคกรดไหลย้อนอย่างเงี้ยนะคะเราทานข้าวนะคะทานข้าวรีบๆๆนะคะก็มันก็ไม่ย่อยเลยเนาะถ้าเกิดเคี้ยวเร็วนะคะแต่ว่าเรารู้ละเฮ้ยเดี๋ยวอาหารไม่ย่อยเราก็ค่อยๆเคี้ยวนะคะค่อยๆเคี้ยวค่อยๆกลืนอย่างเงี้ยนะคะพี่มิ้งก็เป็นคนทานข้าวเร็วนะคะแล้วก็เวลาที่ทานข้าวเสร็จก็ไม่ยอมไปเดินก่อนนะคะมานั่งทำงานเลยอย่างเงี้ยเนาะเป็นกรดไหลย้อนอย่างเงี้ยนะคะพอเราแบบรู้ตัวปุ๊บเอ้ยไม่ได้ไม่ได้คนเคยเป็นกรดไหลย้อนจะรู้เลยทรมานขนาดไหนแล้วมันย้อนกลับไม่ได้มันยากนะที่จะรักษาสมานแผลในกระเพาะอะไรแบบเนี้ยยิ่งอย่างพี่มิ้นทานยาสลายลิ่มเลือดอย่างเงี้ยโหรักษากระเพาะนานมากเลยอย่างเนี้ยนะคะดังนั้นเนี่ยเรารู้แล้วพฤติกรรมนี้มันแบบมัน เชื้อเชิญโรคมานะเราก็หลีกเลี่ยงพฤติกรรม คอบ่าไหล่จับมือถือนานเกินไปแล้วนะนั่งท่าเดิมแบบว่าเก๊กแขนเกินไปแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยเราก็ยืดซะยืดซะอะไรแบบเนี้ยนะคะ <coughs> แล้วก็เดินพี่มิ้นก็เป็นคนชอบเดินเร็วนะคะเดินเร็วก็ขี้เกียจใส่รองเท้าผ้าใบอย่างเงี้ยก็ต้องไปหามาเพื่อรองรับ support ข้อเท้าอย่างเนี้ยเป็นต้นนะคะดังนั้นเนี่ยอะไรหลายๆอย่างเนี่ยมันก็จะค่อยๆเหมือนกับเราจะมีสติในการดูแลพฤติกรรมที่ทำให้เราป่วยอะนะคะดีมากขึ้นนะคะแล้วเราก็จะค่อยๆ เหมือนกับสุขภาพร่างกายดีขึ้นแต่ทุกอย่างทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่เหตุปัจจัยนะคะกรรมปรุงแต่งเรามาไม่เหมือนกันนะคะบางคนก็ร่างกายอ่อนแอบางคนก็อะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกอย่างมันก็จะพยายามได้ในส่วนหนึ่งนะคะแต่ส่วนหนึ่งมันก็เป็นเรื่องของขันธ์ที่นะคะขึ้นอยู่กับกรรมปรุงแต่งมาแบบไหนนะคะก็ต้องยอมรับกันไปนะคะก็พยายามดูแลกันให้ดีที่สุดเพื่อที่จะใช้ธาตุขันธ์นี้ในการสร้างบุญบารมีให้ดีที่สุดค่ะ